สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการทำกล่องรับพัสดุด้วยตัวเองแบบง่ายๆนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าเราจะใช้อะไรกันบ้างนะคะ ทำไม่ยากค่ะ แล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้ก็มีนิดเดียวค่ะ งบประมาณ 500 กว่าบาทค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ อย่างแรกเราก็จะใช้กล่องพลาสติกแบบนี้นะคะ ซึ่งจะเป็นฝาเปิดด้านหน้าแบบนี้ 2 ใบนะคะ ขนาดก็ที่เลือกมาใช้ก็ขนาดประมาณสูง 30 กว้างยาวประมาณ 40 เซนติเมตรนะคะ เราจะใช้แบบนี้เพื่อที่ด้านบนเนี่ยจะเป็นฝาเปิดเพื่อให้เขาส่งพัสดุเข้ามานะคะ แล้วส่วนกล่องด้านล่างก็จะเป็นที่ที่เราเปิดรับพัสดุจากภายในบ้านค่ะ ถัดมาก็จะมีเลื่อยนะคะ ที่สำหรับเลื่อยพวกพลาสติกอะไรพวกนี้พวกท่อ PVC นะคะ แล้วก็มีกระดาษทรายหยาบสำหรับขัดขอบที่มันไม่เรียบนะคะ แล้วก็มีกาว epoxy นะคะ เพื่อที่จะไว้เชื่อมกล่องใบบนกับใบล่างเข้าด้วยกันค่ะ ก็อันนี้กล่องใบบนนะคะ เราก็จะมาเจาะด้านล่างนะคะ ก็คือใช้เลื่อยอะค่ะ เลื่อยให้เป็นรูแบบนี้นะคะ จะเห็นว่าขอบตอนนี้มันจะยังไม่ค่อยเรียบ เพราะว่าเราเพิ่งเลื่อยเสร็จยังไม่ได้ขัดนะคะ เดี๋ยวมาดูกล่องใบถัดไปนะคะ กล่องใบข้างล่างนะคะ เราก็จะเจาะที่ฝาด้านบนนะคะ ให้มันพอดีกัน แต่ว่าใบนี้มันไม่ค่อยพอดีมาก เพราะว่ามันจะมีฝาด้านหน้าค่ะ เวลาที่เราเลื่อนเปิดขึ้นมาค่ะ มันจะมีตัวล็อกเห็นไหมคะ ตัวล็อกตรงนี้ค่ะ สีเทาๆเนี่ย เราก็เลยอยากจะเก็บตัวล็อกไว้นะคะ ดังนั้นขอบด้านล่างมันก็เลยรูมันอาจจะเล็กกว่ากล่องด้านบนนิดนึงนะคะ ก็แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราสามารถใช้ตัวกาว epoxy อะค่ะ มาโมมาปั้นเชื่อมมันได้ให้มันเนียนมากขึ้นนะคะ นี่ก็ขออภัยตะกุกตะกักนิดนึง เราเอากล่องมาประกอบกันมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ มันก็จะมีความล็อกพอดีกัน แต่ว่าเราจะต้องวางให้ฝาด้านบนกับฝาด้านล่างมันหันไปคนละทิศกัน เพราะว่าเราต้องการที่จะด้านหนึ่งเปิดรับของจากด้านในบ้าน อันหนึ่งเป็นที่ส่งของจากด้านนอกนะคะเดี๋ยวจะมาลองสาธิตดูค่ะว่าเวลารับส่งของใช้งานยังไงนะคะ นี่อันนี้กล่องก็สูงประมาณ 2 ฟุตนะคะ 60 เซนติเมตรนะคะ เวลาเขามาส่งของก็อย่างนี้ค่ะ นี่อันนี้หันด้านนอก เราก็ให้เขาดึงฝาแบบนี้เปิดขึ้นมานะคะ แล้วก็อย่างเช่นมีของมาส่งก็จะให้หย่อนลงไปในช่องนี้มันก็จะลงไปที่กล่องข้างล่าง ถ้าเกิดวางไว้ที่สูงนิดนึงอะค่ะ อย่างของที่บ้านเนี่ยจะเอาวางไว้ตรงใกล้ๆกำแพงนิดนึงอะค่ะ <coughs> ด้านในบ้าน แล้วก็ให้อยู่เหนือรั้วนิดนึงนะคะ พอเขามาส่งก็ ของจะหย่อนลงไปในช่องข้างล่าง ซึ่งถ้าล้วง จากข้างนอกก็จะล้วงไม่ถึง เพราะว่ามันสูงนิดนึงนะคะ แล้วก็เวลาที่ เราหยิบของนะคะ จากด้านในบ้านนะคะ เดี๋ยวพลิกมาให้ดู เราก็จะเปิดฝา ที่อยู่ด้านล่างอันนี้ ซึ่งด้านนี้อันนี้เป็นด้านในนะคะ ในบ้านนะ ก็จะเปิดฝาขึ้นมา แล้วก็ของมันจะหล่นอยู่ข้างล่างเนี่ยค่ะ ถ้าเกิดของชิ้นไม่ได้ใหญ่มาก ฝาก็จะดันเปิดไปได้ แต่ถ้าของชิ้นใหญ่เราก็อาจจะเปิดได้แค่ฝา แต่ว่ายังดันไปไม่ได้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ไหนลองมาส่งของกันดูซิว่าจะเป็นยังไง ลองส่งขนม สมมติมีคนมาส่งพัสดุเป็นขนมที่บ้านนะคะ นี่ ก็หย่อนลงไปเลย ตุ๊บ แบบนี้ ถ้าเป็นของชิ้นเล็กๆก็ไม่น่ามีปัญหา อันนี้กล่องมันยังไม่ได้ติดกาวนะคะ อันนี้เป็นขั้นแรกเรา ยังไม่ได้เชื่อมกัน ส่งของเสร็จปุ๊บ ก็ปิดฝาไป อันนี้ข้อดีคือมันกันแดดกันฝนได้นะคะ ก็เวลาฝนตกแดดออกเราไม่อยู่บ้านก็หายห่วงนะคะ นี้เวลาเราเอาของก็ เราก็เปิดฝาที่ด้านล่าง ไว้แบบนี้ ของชิ้นไม่ใหญ่ผลักฝาเข้าไปได้ แล้วก็หยิบของออกมา ขั้นตอนถัดไปนะคะ เราก็จะติดกาวที่2กล่องนี้ให้มันแน่นอยู่ด้วยกันนะคะ เราก็จะใช้กาว epoxy นะคะ ทาบริเวณปั้นแล้วก็แปะไปบริเวณขอบของกล่องนะคะ จะแปะที่กล่องบนหรือกล่องล่างก็ได้ แล้วก็กดมันเข้าด้วยกันนะคะ แล้วก็รอให้มันเซ็ตตัวอาจจะประมาณครึ่งถึง1ชั่วโมงนะคะ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดขอบไม่เรียบ ถ้ากลัวมันบาดนะคะ ก็เอากระดาษทรายมาขัดก่อนก็ได้ หรือว่าอาจจะใช้กาว epoxy อะค่ะ ปั้นแล้วก็ <coughs> แปะแล้วก็ ทำให้ขอบมันเรียบมากขึ้นก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของกล่องที่เราแปะกาวเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ใช้งานได้เลย ราคาไม่แพงค่ะ งบ 500 บาทเองค่ะ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันจนจบนะคะ ใครสนใจก็ลองนำไปทำดูที่บ้านใช้กันได้นะคะ ยังไงถ้าลองทำดูแล้วมาคอมเมนต์คุยกันหน่อยใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ